สวัสดีสวัสดีพี่น้องเมื่อพบก,กันอีกแล้วนอกกับสองสแลบรรณาศู์นหนึ่งพี่น้องหลังจากไม่ได้ลงคิดไปสองเมืองน้องวมืนอน้ีมากเสียหยามันอยู่สวนมันเนาะผุงเอาไว้น้องแกนเ่ามีพ้อยเบิงมาขาเดียน้องทุกคนข้ามันบ่แล้วกับเมื่ออื่นมาใหม่น้องมือนี้นะมากับมียาแสแหลพร้อมจมโบแล้วกับพอยายมียาปอกไปเลี้ยงคั้วยเนาะมาเบิ้ส่วนมันเฮา หยายาลายทุกคนเจยอหยาเสียบโขเก่าเจือแหลเสียมับ่โลกตัวนี้เลยควนตกมันเจือเนาะควยตัวนั่นบัดเนาะคู่มันแหล่ะก็เสียมชับนี่นนี่เนี่ยไงไดสมีเนาะทุกคนลุกแอวนะบาบอลนั้นมีโฮมหนุเปลี่ยนหัวรเ่าลมันงับชมบโค้กควนเนาะไงโคกไง ย้จ๊กคือตว,วาไข่ปวดจังเลยมันสาบต่อ,ตอนนมันตายปูอ่อกได้ก,กินม,นมนัน้ำยนี่หนาได้หน,นา้าสามด้าสามใบได้ตัวนั้นมันต่าตายข้ามาก็อีแมนพี่น้องเคลือบมังโมงดูเบิ่งใบนะ ตะกี้มันแดดหอนเนะาะใบมันโกนมงเป็นหมาเป็นหมานี่สงสัยถึออันนี้แดดเผาพญายันบนกวนเนาะันพันไปแดดเลอะหมาแลวเด้อเพื่องแอ่วเรือสวนมันเ <c oughs> นาะน้องพี่น้องกกมันนอนยแสมือโลกไปนน่อก็ได้เนาะมอยู่กัน khỏi mà nè xiêm cả miếng sẽ lấy sạch mưa bà sẽ xiêm bà sẽ mưa lột đây cho con cái mình còn gì nọ chấm bột sẽ trao chốt cái sẽ bạ nhà lại đẹp là đây được con มันดูย่แล้วละย่สุมักนัดเป็นแหลวบ้าพานทงนอเขาน่ะข้าวเวิร์ดแล้วข้าวจนเิดแล้วข้าวตอนมหาเหตุไปจังาะมันเวิรดแล้วล่ะวันศุภเวรหมักนัดบักนี่โอ้แดดเลย ลูกตกปลายทุกคนเจ้าใส่เสียมก็ใส่มือลูกเจาใส่มือก็ใส่เสียมเด็แต่ดิมอลูกนะก็ใส่เสียมกุกมันน้อยมันก็ทอนสบายนะทุกคนาเป็นกลัวม่ใส่โพละไรแต่ว่า บ่ตกเนาะทุกคนมันบ่ทันเปื่อยครับแบบว่ามันตกตกอันพอซึมๆได้นึงนะพวยบ่เปื่อยมันก็เลยบ่ทันงามเนาะให้มันขึ้นก็ก็ <laughs> <laughs> ีนเป็นมือกองเองเลยทุกคนหน้าม,มือกองสิบะคอยเห็นดูปัะนเะบเดมาก,ก็เป็นไงปอกเดบ่ามีใครเป็นชิบุนจะซับไปแต่ะละคนจะเห็นว่าเป็นคนแต่ละเป็นเองซะ ไปนำเ้าเมื่อยไปนำเนาะทุกคนขอหุ่มมาทำเย็นให้ยมผีเนาะมีแปดสีขอมาสลายสีมาอันนี้เป็นต้นกล้วยเนาะยังกลัวมาปลูกอันี้สวนนันมาอื้อค่ะนะตายเนาะทุกคนใบมันโกบมันหอนค่นบบโต๊กสวนน้ะมันเด็ดแฮ้มันตีแต่ใบมันโกบมันแหงตาย ก็กลัวไอ้คีรุจักมาเนะสองคันยาเสฉะอยู่ทางพุ่นมันแดดมันหอนเห่งกับเขาโฮมเขาโฮมแล้วออกไปฮดตหม่เนาะสุจัมโบกับพีายหพันปุกปุกข้างหงายร้ายทุกคนนะหาก็บไม่ได้คอย เดมาเป็นได้เนาะเหลี่ยงหัวเหลี่ยงคั่วมีปอกอะยังมานำอยู่แต่ว่าข้าคั่วเนาะหัวน่ะพูกไว้ตนี้น้องแกนเมื่อขาบเทียงจะออกไปเบิงตัวมีตัวติดแล้วกับตัววติสนะทุกคนปวดก,กินมันม่าพันธุ์ภนี้ทุกคนงานผ่าักมาเดียบร้ cho con này. vạ thường คนไม่อยากตายนะคะก็ติดหายาลิลายนะ พี่น้องขาวโฮมเลยเด้อสิมักินนาพยายามแลงเลยค่ะเนะแป๊บสี่ก็อหเอาแล้วทุกคนเลยเดียวแทฮะผักพรอนก่อนสมอแล้เอาไปมาหมากขาบเบียน์นะทุกคนเมื่อกินกับเทียงเพื่อนที่าาทกาเบื้องนาตาด้วยทุกคน กิน,น้ะแป๊บสีเยน็ยนเย็นเหือ,อ้าตาเสบแสบทุกคนนะเหือ,อ้าตามึงเหือหอนแง หย่าไล่ไล่ทุกคนเนี่ยพันยิ้มันลุงพุ่งพืชอะไปใอืมหอนเอาขนาดเมื่อกี้ข่าวเที่ยงยื่นขือนเก้านาะทุกคนเอามาขาบเดียวนอกพวายัง่เจมเมื่อเบิงงัวอยู่น้องแกนอีกเนาะข้ามันบ่อแหลมวัอนี้กะมื่ออื่นมาไม่ใช่บนมา มาเหมือนราคาเนาะซามเดลงดำหน้าเนาะเพราะว่าฝนก,กะบทันละตกเนาะกะกับบุษราเงา้ยฮักวานโพยทุกคนฝนบุตกกะบ่มีหนามดำคือเกาเพราะว่าหน้าฮอนเป็นหน้านูเนาะเด็กกาสาวโกโมเนาะหน้านูคำพกก่นบุตกแห้งแห้งแล้วบ่มีหนามให้ดำเลยทุกคนนอกจากจูบกับจูบไกลๆฮ้าจูบข้อขอนนะหนามในห้องจนบกคือแต่ละปีเทาเห็ดเนาะ หนานหนุนกันไน้หนิล่ะทุกคนเน่ยห้าหนาหยา,นาเนาะเผื่อมันสี่หกบุกขึ้นนานลุบทุกคนอันนี้คืออันฮาไว้นะคืออันพักติวก๋วเนาะอันนี้สมลิมูเด้สมลีมูงดิลงุงอันนี้พักติ๋วอีพอและเก็บนี่นนนจักและคาอีเมคุจินายมาเนี่ยอันนี้นะตัวบฮองสมลิมวงนะทุกคนเมื่อไห้ใส่แกงใส่ตุ่ม <laughs> โอ้ยบัดมันบ่มีพักใส่เพียงกระแสเบิดแหลยขาโฮมก่อนมีนกินนหนห้งหอนห่อนอพอแล้วผ้าพันแตนหุนทาไปเสียห่อนหยาพันหุนเสียหยากเสียหลววไปเสือย้อนพอพันตะหุนปก่อนก็ได้ยกเห็ดหลววเลยละอายุเสียหยาเลยเห็นนะนี่ทุกคน อันนี้ตอก้มงยิ้มาผ่านเนาะอันนี้จะเป็นโกอัน,นมังนามักนี่แหละดูว่าซับประรดเนาะทุกคนมัน,นของเฮาคือบลงานคือของกระเจ้าวุ <laughs> ้ยท่านหลับเปื่อยฟ้ยน่ะใส่ซื้อพ้นประต้งค่ะเก็บยานางไปเพาะมัมีอยากเจนะอน่ะเ <laughs> ก็บยานางมาใส่แกงหน่อไม้กินน้ำก็เนี่ย

ซื้ออุ้งเมากันยังงตาเขาว่าฮับปลูก่างอยู่ได้เนียมันใช่อมปูปูนอนก็ะมีแงแห้งยุ่งลี่ๆเขาโฮมเนเย็นแล้อ่ะยุ่งไรไล่น่ะหางดูมันน่กเม็ดปายนห่าหางว่างก้องอาบอีกาเบหางกว่านีที่กว่านี้ที่กว่านี้ข้องอาเบอันบอลก็ไม่ปูอ่ะใช่อีกวางก๊กนึงอันความถี่มัน ข้างชิ้นมะปลูกห้างใบมันอยากเันลูกเนาะมันอยากขี้เราลงนะสุดท้ายทุกคนมาหลอกมึงบอมมาชิ้นย,งยางอยู่บอมักนาดบักนี่เขานะตอนนี้บ่มีทุกคนมีน้องขี้และแจ็คมาทางนี้กระบ,บ่มีจมโบว่า กระเจบปิดกินด่นแตงแต่ยา้าเพชรเอานุกคนห้อยกระจบปิออ่นงขวานมันมขวนมันขวนมันก็เจะจปีดิเอาเบิรละนเห็นแต่ขวาเหยยบลอยลจะกระเจาเห็ดก้อนเหาแล้วกระจะเอาก้อนเ่าแล้วงานแล้ว เป็นไปทางนี้กับทางไปหาฮมียาแก้วนะเนาะขึ้นไปอีกน้อยหนึ่งกับหอบุเป็นทุกคนทนั่งกระเจ้าปิดกินไปละกระเจ้ามาหาเห็ดเดชกระเจ้าเมื่อยกระเจ้าแข็งกะเจ้าเห็นกระเจ้าก็ปิดกินเนาะยางไปตามทางกับเป็นไฮมียาแก้วบึงจำโบทุกคนรับเ <laughs> มื่อนไงเป็นวันลอยมันห่อนแีงเนาะเข่าหงส์ก็สีเย็นๆลมมากไปว่ะงอยก็จังเนื้อน้อยหนึ่งไปหน่อย เรียบร้อยอุ้งานพี่น้องตอนนี้นาเที่ยงเนาะชัมาเอาชีเดยพากันกลับไปนอนสิเมื่อหากินเข่ากินน้ำยู่เหือนเนาะซิ้เมื่อเอางัวลงกินน้ำอีกงวยู่น้องแกเนาะจนนะมันตายได้ตากแดดไล่พวกมีใบเขียนมาน้ำมาผีเบิดดม่เนี่ยปอกอะขามหอมเปลี่ยงขวดอยู่ผาหุ่นเนาะทุกคนไอ้ทําเผ้าปีนทั้งร้านทั้งไมีเ่ยเลยผ้ากันนังกองไม้ โอเคนะ้าทุกคนเหมือน,นสิพากันเมื่อห้ากินเขากินน้ำนี่เหือน,น้อสแลกอะสิไน,นจ้จบคลีปแปละอยพอกันไม่คลีปหน,น้านะถทามากอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลกเห็ดคลีปต่อไปน,นี่เดอ้อบ๊ายบายสวัสดี